สวัสดีครับผมขออนุญาตมาแจกลายเซ็นเนาะ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับชื่อแรกคุณโกศลครับคุณโกศลสระโอ กอไก่นะครับ สอสลา จบด้วยลอลิงนะครับคุณโกศล นะครับต่อไปคุณมนทิลานะครับ มอม้านะครับ นอหนูทอทหาร รอเรือจบด้วยสระอานะครับคุณมน ทิลานะครับ ต่อไปคุณโอภาสนะครับคุณโอภาสสระโอเหมือนเดิม นะครับออ่าง พอสำเภาสระอาจบด้วยสอเสือนะครับคุณโอภาส ต่อไปคุณพิเชษนะครับ คุณพิเชษพอพาน นะครับสระเอชอช้างนะครับ สอทอฐานจบด้วยทอฐานนะครับคุณพิเชษ ต่อไปคุณอาทิตย์ คุณอธิประพัฒน์นะครับออ่าง ทอทงนะครับ ปอปา พอพาน ทอผู้เท่า นอหนูกรันนะครับอธิประพัฒน์ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณดุสิตนะครับ ดุสิตดอเด็ก สอเสือต่อเต่านะครับคุณดุสิต ต่อไปคุณวันชัย วันชัยก็ วอแหวนนะครับนอหนูชอช้าง ขึ้นไป จบด้วยยอยักษ์นะครับคุณวันชัย ต่อไปคุณเอกชัยออ่าง กอไก่ชอช้างนะครับขึ้นไป จบด้วยยอยักษ์นะครับคุณเอกชัย ต่อไปคุณ ปริชยา ปอปานะครับ รอเรือชอช้าง ขึ้นไปยอหญิง สระอานะครับ คุณปริชยา ต่อไปนะครับคุณอนันตสิทธิ์ออ่างนะครับ นอนหนูต่อเต่าสอเสือนะครับขึ้นไปทอทหาร ทอธงสระอิ กลันนะครับคุณอนันตสิทธิ์ ต่อไปคุณวลีรัตน์นะครับ วลีรัตน์วอแหวน รอลิง รอเรือ รอเต่านอนหนูกลันนะครับคุณ วลีรัตน์ ต่อไปคุณ อนงลักษณ์นะครับออ่าง นอหนูงองูลอลิงกอไก่สอบฤษี นอเนน ขึ้นไปกลันนะครับคุณ อนงลักษณ์ ต่อไปคุณมาลีนะครับคุณมาลี มอม้านะครับ สระอาลอลิง สระอีนะครับคุณมาลี ครับผม